สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คน มาพบกับผมครับบ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม เหมือนนี้ครับบรรยากาศยามแลงๆครับผม ข้างหลังครับ ตะเวนตกดินแล้วครับโอ้งามครับขนาดพี่น้องข้างหลัง วันนี้บ่าวปืนดำครับได้ครับ <laughs> ที่เด็ดครับหากินยากครับยามนี่ ลาบเทาครับพี่น้อง <laughs> ได้ลาบเทาครับน้ำมันยแพงคนสวยอีกแล้วครับผม น้ำมาให้ครับผม ไม่บ่าวปืนดำกิน ลง YouTube แน่ไม่ใช่แพงว่า โอ้เบิ่งพี่น้อง เอ้ยลาบเทา เพิ่นว่าเพิ่นใส่ ป่นกบครับ ใส่ป่นกบเบิ่งพี่น้องโอ้ย มึงเด้อโอ้คักขนาดเลย หอมห่วยห่วย น้ำลายเหือหยดหยดเลย มาได้ครับได้มากินลาบเทานำบ่าวปืนดำครับ มาคำกระจัดคำมาแรงกระจัดแรง เสียบอีกคือเก่า <laughs> เอาหอนหอนหอมหอม ผักกับผักแก้มครับ ก็ได้มาบ่หลายนะครับเนาะแม่งผักกาดขาวครับ โหระพาแล้วก็ผักกาดหินใหญ่ครับหมู่บ้านนี้ ยังบ่ทันเบิดครับ มีหลายครับผักกาดนี่ครับของสาวต่อยเพิ่นปลูก มาครับมาสิบแสนน้ำมาปูดำนะครับเด้อก่อนอื่นก็ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมคลิปของบ่าวปืนดำนะครับเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คนที่บ่ได้กดไลค์กดแชร์ก็รับชมอยู่ก็ขอบพระคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวปืนดำทำคลิปใหม่ๆนะครับเด้อ มาครับจัดเลยครับลาบเทาครับพี่น้อง คำแรกแห้งมันมาเบิ่งพี่น้องเออ หายากได้เท่าย่ำนี่ <laughs> อืม แซ่บคักขนาดพี่น้อง หอมไอ้ หัวจิงไข่ ห่วยห่วย กับไอ้ ข้าวคั่วครับ โอ้หากินยากเลยครับยำนี่ลาบเทา ลงพี่น้อง อืม ไม่ได้กินโดนแล้วนี่ขนาด เท่าน้องสาครับ น้องสาไม่ใช่แพงคนสวย อืม โอ้ยำถือว่าเครื่องคืน แซ่บขนาด หอมห่วยๆ อืมคำนี้เลยคำ อู้ นี่เป็นหรออู้ อยู่น้ำลาย พี่น้องสู้สู้คนจักหน่อยก่อน <laughs> กินช้ากินยากครับเท่าย่ำนี่ เพิ่นได้มามาฝากกับ ลาบมาให้พร้อมเรียบร้อยเลย <coughs> I love you ว่า มามืดครับมื้อนี้มา เปิดไฟ เขาครับมื้อนี้ งามแห้งหอมครับเผา ขอบคุณหลายด้วยครับเด้อแม่แพงคนสวย เอฟ ซี เอาลาบเทามาให้ เอาปืนดำ กินลงคลิป YouTube เนี่ยเพิ่นว่า ไปเห็นเพิ่นมื้อนี้ถามโลดมื้อนี้ได้หยังลงคลิป YouTube หาว่ายังมันก็สิ หาให้ครับ ขอบพระคุณหลายๆ แม่แพงคนสวย อยากใส่มือนะครับเด้อ ยำถือหัวเส้นไข่ หอมขนาด <laughs> สุดยอดเลยครับแซ่บขนาด น่าดีครับ ผมใช้น้ำปลาแดกน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าข้างใน ใส่กับหัวละผ้าเบิ่ง <laughs> เข้ากันอยู่วะ <laughs> เสียบคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ อากาศหินชัดหน่อยมันใบไงเนาะ ขึ้นหลังหินหินนะครับ ลาบเทาลาบเทา นี่ครับ แซ่บคักขนาด รีบของไปก่อน เท่าอยู่ต้องสาเพิ่นครับเพิ่น เพิ่นมามีย่ำมันจะอยู่ต้องสาถึงจะมี หอมกูย่ำ หอมดีครับเข้าย่ำนี่ ลาบเทายามแลงเอาเบิ้ง <laughs> กินสลอง บ่ถือเลขครับผม <laughs> ซื้อเลขบ่ถือสลองลาบเทา สาม ออก เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด ข้างล่างเก้าเจ็ด บ่ใกล้เลยบ่าวปืนดำ <laughs> คนเสี่ยงดวง ซื้อลอตเตอรี่แปดศูนย์ ใกล้กันขนาด <laughs> โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง เบิดเลยครับนั่งตะนำ แซ่บคักขนาดเลย หายากครับเท่ายันนี่ ไม่ใช่แพงว่า ก็เลยเอามาให้มันบ่หลายเพิ่นก็เลยลาบมาให้ครับเฮ็ดมาเรียบร้อยเลยครับ บ่าวบ่ดำเพิ่นสิสั่งเพิ่นตลอดครับถ้าถ้าเพิ่นมี เท่าอยู่น้องสาเพิ่นครับ แซ่บคักขนาดพี่น้องฝีมือไม่ใช่แพงคนสวย ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ กับลาบเทา เอาละครับ เบิดแล้วครับบัดนี้ ยังแต่น้ำเนาะครับลาบเทายามแลงครับผม มาแลงก็แซ่บแลงมาค่ำก็แซ่บค่ำ <laughs> บ่าวปืนดำก็ ขอบคุณนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติและก็รับชมคลิปของบ่าวปืนดำขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามคนที่ยังบ่ได้กดติดตาม อยู่ก็รับชมก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ บ่าวปืนดำก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับฝาก กดติดตามกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำนะครับเด้อได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนครับ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่รับชมอยู่แต่ก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากไว้นะครับเด้อคนเสี่ยงดวง channel ครับ บ่าวปืนดำคนผู้ให้ครับผมไปครับบ่าวปืนดำก็ขอลาไปก่อนเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อน ทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผมไปครับ สวัสดีครับ